เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนชาว YouTube ทุกท่านแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมก็เวลาประมาณ อ่าตีสามนะครับผมเป็นวันจันทร์นะครับ เวลาประมาณตีสามครับมีกิจกรรมใหม่เข้านะครับผมสำหรับ Genshin Impact นะครับผมซึ่ง กิจกรรมที่เข้านะครับ เป็นกิจกรรมร้านค้าสินค้าหายากนะครับผมซึ่งอ่าเดี๋ยวผมมาอ่านอ่าให้ดูว่ามันคืออะไร ได้ยินว่ามีพ่อค้าชาว ลียูคนหนึ่งตระเวนอยู่แถวๆนี้เขาเอาแต่พูดว่าตัวเองมีธุรกิจที่ดีที่สามารถร่วมหุ้นกับทุกคนได้ วัสดุที่เขาต้องการวันนี้คือเป็นเห็ดนะครับผมเห็ดสิบชิ้นเท่านั้นนะครับ คือเห็ดตัวนี้เนี่ยเราเจอได้ทุกที่อยู่แล้วในแผนที่นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดู ตำแหน่งพ่อค้าดีกว่าว่าเขามีตำแหน่งบอกด้วยนะครับ ว่าพ่อค้าอยู่ตรงไหนนะครับผม อ่าตำแหน่งพ่อค้าครับอยู่ที่เมือง มอนสตาร์นะครับผมอ่าเนี่ยอยู่ ตรงนี้เลยนะครับผมอ่านเดี๋ยวผมผมพาไปดูนะอ่ะ ตอนนี้ผมผมก็ได้วิ่งมาแล้วแหละอ่าเนี่ย เรา วิ่งเข้ามาในเมืองนะครับผมเลี้ยวขวามาก็เจอเลย อ่ะเดี๋ยวเราลองไปพูดคุยดู คุณเองเหรอต้องการอะไรงั้นเหรอ อ่าก็มีให้เลือกนะครับผมธุรกิจที่พูดถึงคืออะไรเหรอแล้วก็ ฉันมารับกล่องสินค้าหายากอ่าถ้าเราคลิกเข้าไปในฉันมารับกล่องสินค้าหายากนะผมก็จะมีของขวัญให้เราเปิดนะ อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนะเนี่ย คือเราเลือกเลยนะครับผมว่าเราจะเปิดธาตุไหนนะอ่าเดี๋ยวผมเปิดแล้วกันเอาเป็นผมชอบอะไรดีผมชอบไฟฟ้านะ คืออะไรอ่ะ อ่ะเปิดไม่ได้เหรอ อ๋อมัน เลือกกล่องสินค้าหายากที่ต้องการเปิดจำนวนเปิดเหลืออีกศูนย์ครั้งอ๋อเราเราต้องมีคีย์หรือเปล่าเราต้องมีกุญแจหรือว่ามีอะไรที่ที่ที่ต้องเปิดแล้วโอเคเดี๋ยวเราไป ทำธุรกิจแล้วกัน ว่าเขามีธุรกิจอะไรให้เราทำนะครับผม อ๋อแลกเปลี่ยนเห็ดนะครับผม อ่า เราแลกเปลี่ยนเห็ดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าเราจะได้อะไรมา ฉันมารับกล่องสินค้าหายาก อ๋อเราก็จะได้ถ้าเราเอาเห็ดสิบชิ้นมาแลกนะครับผมก็จะได้จำนวนการเปิดกล่องหนึ่งครั้งนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปลองเปิดกันอ่า เอาเป็น ผมชอบเนี่ยสายฟ้าเนี่ยอ่ะ คืออะไรอ่ะ โอ้ ได้ Primal Gem สามสิบแล้วก็เงินสี่หมื่นนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปลองดูว่ามันมันสามารถเปิดได้ไหม มันต้องเอาอะไรมาแลกเนี่ย ฉันมา ทำธุรกิจ อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เมื่อกี้ผมได้เจมอ่ะเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูใหม่นะ ธุรกิจที่พูดถึง อ๋อ หมดแล้วนะครับผม หมดแล้วนะครับ แค่นี้นะครับ กิจกรรม กิจกรรมใหม่นะครับ ผมก็ ผมก็มาแจ้งข่าวสารประมาณนี้นะครับผมก็ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผมอย่าลืมเข้ามากดเปิดของขวัญเอา Primo Gem แล้วก็เงินด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย